เฮ้ยเพื่อน ไอ้ยักษ์ตนนั้นแม่งข่มเราอยู่ มันบอกว่ามนุษย์อย่างเราเป็นกระจอก มึงกลัวเหรอขึ้นไปลุยมันกับกู
또 다 른 나를 꺾 을 수 있 겠는
มียักษ์ตนหนึ่งฤทธิ์มันมากเหลือกำลัง
증명해봐.
มันอยู่บนฟ้าครองปราสาทราชวัง
떠올려 라
ใครก็เกรงกลัวไม่กล้าที่เป็นศัตรูแต่วันนี้มึงกับกูจะถึงเวลาเรารวมพลังอย่าไปกลัวมันแม้เราจะเป็นแค่คนธรรมดายักษ์มันตัวใหญ่ก็จินตนาเราเทียบขนาดก็เศษขี้ตาแม้สิ่งที่เรานั้นมีอาจไม่ใช่ลิและกฤษณาแต่มึงกับกูจะใช้ความเชื่อไปถล่มมันมึงตามกูมาถึงเวลาเราต้องลองปีนไปดูจะสูงสักแค่ไหนก็ลองเตรียมใจดู
너의 증 오해 분노해 라. 너의 탐, 교 만, 분 노, 증오다. 증오 해 분노해라.
นิ้วกลางมึงเอาขึ้นมาชูบอกอยากให้รอแป๊บเดี๋ยวได้เจอมึงกับกู
너의 탐, 교만, 분노, 증오다. 나조차도 이기지 못한다면 여기서 죽는 게 낫다. 증오해라. 분노해라.
เพื่อนอย่าไปกลัวเลยเพื่อนกอดคอมันลุยเพื่อนเราจะไม่ฆ่ายักษ์ลุกขึ้นมาเพื่อนอย่าไปกลัวเลยเพื่อนกอดคอมันลุยเพื่อนเราจะเล่นไม่กันยับ
증오해 라. 분노해라. 이런 실력으로 복수할 수 있을 것 같은가? 분노해라. 너의 탐, 교만, 분노, 증오다.
มีสองมือสองตีนเท่ากับมันแล้วจะไปกลัวมันทำไมก็แค่ขนาดไม่เท่ากันแค่กูมีมึงพลังก็มีนักอันนั้นอยากก็อยากลุยแม่เดินหน้าเข้าประจันใครไม่เชื่อเราแต่เราจะเชื่อเราและไม่ได้ทำเพื่อใครแต่เราจะลุยมันเพื่อเรา
증 분 노해 라. 너의 탐, 교 만, 분 노, 증 오다. 머리를 조아
ลุกขึ้นมาและปีกับเพื่อนเราจะตายอย่างผู้กล้าหรืออยู่อย่างหมาก็เลือกเอาแล้วเอาเลือดเราผสมกันแล้วดื่มจากนี้มึงมีกูเผชิญปัญหาพันหมื่น
개를 던 져 그럼 친 너를 받아 주. 어둠을 받아
เหลือทางเดียวไม่มีทางอื่นคือปีนไปล้มอยากให้แม่งเผชิญความขมขื่นและไม่ให้นอกเราไม่ตื่น
거부 하지 마. 너의 탐, 교만, 분노 또 다른 나, 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐. 어리석은 떠올려라. 너의 복수심을. 그때의 고통 다시 떠올려주마.
อาจมีเพียงสอง
แต่ใจเราถือสา 그때의 고통 다시 떠올려주마. ขึ้นมาแล้วเราจะพากันขึ้นไป เรามีกันเพียงเท่านี้อาจไม่มีเทียมเท่าใครแต่จะสู้สักเท่าไร เราจะไม่ตายเราจะไม่ตกลงมา เราจะไม่ตาย
죽고 짧지 않아?
그때의 고통 다시 떠올려주마. วัยรุ่น ลีกฟาสได้อย่างแม่ ก็เสียนวิจะดังแทน ลุกขึ้นมาลุก ในเมื่อชีวิตมันสั้นฉะนั้นก็ say go แบบนี้ต้องออกมาลุยไม่มีเวลาให้ lay low say ซับ say so แต่ไม่ say no เผชิญหน้าอุปสรรคจะร้องตะโกนว่า
어둠을 거부하는 건가?
hello เป็นแพ้แค่แพ้พาสเตอร์ให้ความเชื่อมาเป็น partner fight hard work hard love hard เกิดเป็นวัยรุ่นมันต้อง play harder อย่ามัวเจือนอย่ามัวเฟือนอย่ามัวอืออย่ามัวฝืออย่ามัวคิดรั้งรอเกิดเป็นวัยรุ่นอย่ามาทำตัวจืดจืดจืด
ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิด
더 큰 꿈,
ไม่ว่าใครจะมองว่าผิด
더 큰 시련이 필요한 가?
ฉันจะทำตามความฝันในสิ่งที่หวังจะไม่ยอมให้มันพัง
또 다 른 날, 나를 꺾 을 수 있겠는 가?증 명해보 라.
ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิด ไม่ให้มันเหมือนใครน่าเบื่อ
더 올 려라
ลมหายใจที่เหลือ
너의 복수심.
มันต้องเด็ดมันต้องเผ็ดร้อนแรงยิ่งกว่าใครๆ
วัยรุ่น ต้องเผ็ดสิวัยรุ่น มันต้องเผ็ดสิวัยรุ่นเพระดับแบบเลือดต้องเจ็บเพระดับแบบผมต้องเซ็ตเพระดับแบบผมต้องเซ็ตเพระดับน้ำตาต้องเล็ด เพระดับน้ำ เพระดับน้ำตาต้องเล็ด เพระดับ ระดับน้ำตาต้องเล็ดชีวิตมนุษย์นั้นมีเวลาแค่20,000วันถ้าอมพนำยังไม่ทำให้ที่ไม่ต่ำคงไม่ทัน 86,400 เอาวินาทีที่มีต่อวันใช้ทุกวินาทีให้คุ้มให้เผ็ดให้เด็ดให้แสบให้แหลกให้มันเข้าประจันชีวิตมันต้องสู้หมดเวลายังชืดเหมือนแกงจืดเต้าหู้ออกมาใส่ให้เผ็ดแม้ร่างจะยับยู่แม้เหงื่อจะพลังพลูมันก็ดีกว่าติดอยู่ในกรอบที่อุดอู้
ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิดไม่ว่าใครจะมองว่าผิดฉันจะทำตามความฝันในสิ่งที่หวังจะไม่ยอมให้มันพังฉันจะทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิดไม่ให้มันเหมือนใครน่าเบื่อลมหายใจที่เหลือมันต้องเด็ดมันต้องเผ็ดร้อนแรงยิ่งกว่าใคร
ต้องเห็นสีวัยรุ่นมันต้องเห็นสีวัยรุ่นระดับแบบเหงื่อต้องนองระดับแบบโลกต้องมองระดับใจเต้นเหมือนกลองเอาเพระดับชีวิตต้องลอง ระดับชีวิต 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 ระดับชีวิตต้องลอง
그때의 고통을 다시 떠올려주마. 저항하라!
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
เป็นคน มันจำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปางตายทำดีไม่ได้ดีกันหนักหนา ทำไมยังจะต้องคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนะ
이런 실력을 복수할 수 있을 것 같은가?
คนพันแน่ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาคิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย
증오다 바로 나다.
ลองดู
그때의 고통
มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยจะสักแค่ไหนเกิดเป็น คน มีทางเดียวก็คือต้องชนมันไปจนถึงที่หมายทำดีไม่ได้ดิหนักหนา จับคอยพูด รังแกกันอย่างนั้นสนุกนะ มันก็จะอดทนคนพันแน่ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอา
어둠의 힘 을 가져보 겠노라.
ไป ช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาแต่คิดว่าแน่ก็เชิญ
너의 탐, 교만,
เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไป
분 노, 증 오 가 바로 그때의 고통 다시 떠올려줘.
ช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาแต่คิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย Wanna fight, wanna fuck me Gonna fight, gonna fuck you Nothing that gonna crush me Wanna try, wanna die.
아직
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองสิ อันนี้ ถ้าคิดว่ามึงแน่ก็มาได้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมา
또 다 른 나
เข้ามา
를 꺾을 수 있겠느냐?
ถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ
증 명해 봐.
เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายกันจริงมาเข้ามาคิดว่ามึงแน่จริง
떠 올 려라 너의 복 수심 을. 얼마나 추악
จะกี่ทีก็ไม่ตาย เอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมา
그때 의 고 통 다시 떠 올려 줘.
เข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้
어둠의 힘을 가져보겠느냐? 똑바로 보거라. 나는 너다. 너의 어둠이다. 대응하라! 이런 실력으로 복수할 수 있을 것 같은가?
어둠의 힘을 가져보겠느냐? 똑바로 보라. 난 너다. 너의 어둠이다. 그때의 고통을 다시 떠올려주마.
เป็นคน มันจำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน
어둠 의 힘을 가져보 겠느 냐?
มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปางตายทำได้ไม่ได้ดิหนักหนา
똑 바로 보라. 난 너 다. 너의 어둠 이다.
ทำไมยังอยากจับคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก
그 때의 고 통 다시 떠올려주마.
มันก็จะอดทนคนพันแน่
아직 사용 할 수 없습 니다.
จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปจะโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาคิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย
그때의 고통 다시 떠올려주마.
ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยจะสักแค่ไหนจะเป็นคน มีทางเดียวก็คือต้องชนมันไปจนถึงที่หมายดีไม่ได้ดีหนักหนา ทำไมยังจะต้องคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก
어둠의 힘을 가져 보겠 느냐?
มันก็จะอดทนคนพันแน่
너의 탐, 교만,
จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาคิดว่าแน่ก็เชิญ
분노, 증오가 바로 나다.
เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือ